สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบดึกนะฮะ พระ กิ่งนะครับนักโทษประหารนะฮะพระกิ่งนักโทษประหาร จังหวัดอุทัยธานีนะครับประสบการณ์ก็ตามชื่อเลยนะฮะตามชื่อเลยนะแล้วก็เป็น เขาเรียกกันแบบนี้จริงๆนะกริ่งนักโทษประหารนะครับ องค์นี้สวยนะครับยาขัดแดงๆเลย เอาไปเลี่ยมกันน้ำไว้ให้แล้วนะองค์เล็กนะองค์เล็กนิดเดียว ไม่เล็กมากนะครับ เทียบกับสมเด็จ กริ่งนักโทษประหาร พระกริ่งนักโทษประหาร กริ่งนักโทษประหาร จังหวัดอุทัยธานี เอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สมเด็จ วัดตะล่อมนะครับปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับมาพร้อมบัตร รับประกันหนึ่งใบนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสภาพสวย พร้อมบัตรสภาพสวย เนื้อตะกั่ว นะผิวออกประหลอด เลี่ยมกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ เอา สองพัน บาทนะ สองพัน บาท สมเด็จ พระประธานหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับเนื้อผง คัดสวยนะครับองค์นี้คัดสวยไว้องค์สุดท้ายแล้วที่เก็บมาเก็บมาเนี่ย สี่พัน สี่พันห้า ทั้งนั้นเลยนะ เก็บมาได้ สองถึงสาม ปีละ เอา สามพันห้าร้อย นะวันนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทแบ่งปันราคามีขึ้นมีลงไม่ต้องซีเรียสนะเอา สามพันห้าร้อย นะครับ เหรียญหกรอบหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญจังหวัดชัยนาท นะปีสองห้าหนึ่งแปด หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทจมูกโด่งดำเดิมจมูกโด่ง หนึ่งพัน บาท เหรียญเก้าสิบปีหลวงปู่หนูนะครับกระไหลทองกรรมการ หลังหนุมาน หนึ่งพัน บาท เก้าสิบปีหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม หนึ่งพัน บาท รูปหลวงพ่อธรรมจักรสองสี่หกหกนะครับ เป็นองค์ดั้งเดิมที่ลอยน้ำมานะเป็นรูปซีเปียนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสก เอา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารจังหวัดชัยนาทนะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับวัดหลวงปู่สุขนะครับเอา สี่พัน บาท สมเด็จเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับสมเด็จเยือนอินเดีย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี เยือนอินเดียเอา สองพัน บาทนะครับองค์นี้สวย สองพัน บาท ปิดตาหลวงพ่อแช่มมหาลาภหลวงพ่อแช่มนะครับ ปิดตามหาลาภหลวงพ่อแช่ม เนื้อนวะโลหะ โค้ชชอช้างด้านหลังนะ หลวงพ่อแช่มวัดดอนใจหอมนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะ เหรียญหลวงพ่อชื่น วัดมาบคานะครับ หลวงพ่อชื่นวัดมาบคา อายุแปดสิบสองปีนะครับ หลวงพ่อชื่นรุ่นพิเศษ หลวงพ่อชื่นวัดมาบคา พระดังพื้นที่นะพระประสบการณ์ด้วย เอา อุดกิ่งด้วยนะเอาเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาท พระรอดขัวอิโต้นะครับ พระรอดขัวอิโต้พระที่สมเด็จโต ฝากกุไว้สร้างแล้วฝากกุไว้นะครับพระรอดขัวอิโต้ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครสนใจ องค์ไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ